ตกคักตกแน่ฝนปีนี้ อุ้ย ก็ซ่างบ่จ่งไว้ถ้าตกปีหน้านำแน่เนาะ ซั่นดอกยายว่า แล้วขนาดเมื่อกี้เนี่ยก็แดดๆ อยู่เด้ จั่งใดจั่งว่ามาตก อุ้ย เว้ามาละเงิดคัก บ่แม่นหยังเด้ ห่วงข้าวอยู่นา ย้านน้ำท่วมนะ ยายก็เลยบ่อยากให้มันตกปานใดนะ ฝนตกเซาแล้วแล้ว บัดนี้พ่อบ้านก็เลยชวนยายลงแก่งไปตึกแหปลา แล้วก็บ่ได้พากันมาขี่เรือตึกแหแบบนี้โดนแล้วเด้ แล้วเทิงช่วงนี้น้ำมันก็ขึ้นหลายแฮง บัดนี้ตึกแหปลามันก็บ่ค่อยได้ บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็เลยบ่ค่อยลงมาตึกนะ แล้วตึกมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้เด้ แต่ว่าก็พากันมาตึกลองเบิ่ง แล้วก็ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันว่าพ่อบ้านข้อยลาวสิได้ปลาบ่มื้อนี้ ยกแหขึ้นมาเบิ่งแล้วๆ พ่อบ้านข้อยลาวว่าได้ปลากระแยงตัวเดียว อุ้ย มาเป็นตาลิโตนแฮงแท้หมู่เจ้าว่าบ่ แล้วก็สิตึกลองเบิ่งบาดที่สองแล้ว ถ้าบาดนี้บ่ได้ พ่อบ้านข้อยลาวก็ว่าสิพากลับ ลาวว่ามันบ่คือแล้วว่าซั่นว่า ยกแหขึ้นมาเบิ่งแล้วๆ บัดนี้ โอ้ย ฮอดแต่บ่มีปลาจักโต บัดนี้พ่อบ้านก็เลยชวนยายกลับบ้านว่าไปหาใส่เบ็ดดีกว่าซั่นลาวว่า กลับมาฮอดบ้านบัดนี้ฝนก็ยังมาตกอีกอยู่ ส่วนพ่อบ้านข้อยนี่ลาวก็ยังไปหาขี้ไก่เดือนมาใส่เบ็ดของลาวอีกอยู่เด้ กลับมาแต่หาขี้ไก่เดือนก็มืดพอดี บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็สิไปใส่เบ็ด แต่ว่าก็บ่ได้ไปใส่ไกลดอกว่า ใส่อยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะ แล้วก็แบกเอาพลุไปนำเด้ พ่อบ้านข้อยก็ได้ เทิงลาวว่าถ้าฝนตกแบบนี้จั่งซี้ กบมันสิออกมานั่งอยู่ขอบห้วยเต็มอยู่ ลาวก็เลยถือพลุไปนำมื้อนี้ ใส่เบ็ดเสร็จได้แล้ว บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็สิยามเบ็ดคืนมา แต่ว่าหลังนี้ติดอยู่หน้าบ้าน พ่อบ้านก็เลยเอิ้นยายไปเบิ่ง ยายก็เลยแล่นไปเบิ่งนำลาว ยามเบ็ดเสร็จได้แล้ว บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวว่าลาวได้ปลาสี่โต แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นปลาหยัง เพราะว่ายายบ่ได้ย่างมาเบิ่งนำลาว ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า พ่อบ้านก็เลยชวนยายไปยามเบ็ด แต่ว่าตอนเช้าๆ จั่งซี้ยายไปนำลาวอยู่ แต่ว่าตอนกลางคืนนี่ยายบ่ค่อยอยากไปนำลาวปานใด ยามเบ็ดมาแล้วสี่ห้าหลัง แล้วก็บ่ติดจักหลัง แต่ว่าหลังนี้คืออยู่ แล้วก็ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันว่าเป็นปลาหยัง โอ้ เป็นปลาข่อ ติดอีกแล้ว แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นปลาหยัง แต่ว่าพ่อบ้านข้อยลาวว่าเห็นหางแล้วว่าเป็นปลาดุกว่าซั่นลาวว่า บัดนี้ยายก็เลยถามพ่อบ้านว่ามื้อคืนเจ้ายามเบ็ดเจ้าได้ปลาดุกจักโต พ่อบ้านข้อยลาวว่าได้สองโต แล้วก็มีแต่โตพร้อมงาม แต่ว่าถ้าลาวยามเบ็ดหลายๆ รอบนี่ลาวก็สิได้หลายอยู่ดอกพ่อบ้านข้อย แต่ว่าลาวใส่เบ็ดยามใดลาวยามรอบเดียวลาวก็กลับเมือนอนแล้วนะ บัดนี้ยายสิพามาเบิ่งผลงานที่พ่อบ้านข้อยลาวใส่เบ็ดมื้อนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่าก็บ่ได้หลายปานใด แต่ว่าก็พอได้อยากได้กิน พอบ่ได้ซื้อ ยามเบ็ดมาได้แล้ว บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็สิเอาลูกชายลาวไปล่ามแล้ว ลูกชายลาวน่ะก็เป็นตาซัง เป็นตาซังเด้ เทิงย่างเทิงซนพ่อเจ้าของเด้นั่น แล้วยายนี่หังเข้าใกล้บ่ได้เด้ ถ้าเห็นเฮาจั่งซี้แล่นใส่โลด เป็นตาซังคือหยังนี่ จักสิว่าจั่งใด เทิงเป็นตาลิโตน กลับมาแต่เอาลูกชายไปล่ามได้แล้วว่าเจ้าของเมื่อย บัดยายก็เลยชงน้ำเต้าหู้ให้กิน กินน้ำเต้าหู้ได้แล้วว่าสิออกไปนาไปหาเกียปลา แล้วกลับมาค่อยสิมาตัดหญ้าอยู่หลังบ้านให้ลูกชายเจ้าของว่าซั่นลาวว่า แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิกลับมาง่ายบ่บุพ่อบ้านข้อยนี่ เพราะว่าลาวไปแล้วๆ จั่งซี้ โอ้ย ไปโดนคักโดนแน่เลยแต่ละมื้อแต่ละเว็น เพราะว่าลาวเป็นคนมักไปนะ กลับมาแล้วย่างข้ามทางมาแล้วฮ้องบอกเฮาว่ามีของมาฝาก ไปเบิ่งกันว่าพ่อบ้านข้อยลาวได้หยังมาฝาก โอ้ บักหอยปัง แล้วก็มีแต่หน่วยใหญ่ เว้ากับเฮาว่าออกไปนาสิไปเกียปลา แล้วก็สิฟ้าวมาตัดหญ้าให้ลูกชาย บัดนี้เลยไปตีนภูเพิ่น ไปเอาหญ้าอยู่ตีนภูมาให้ลูกชายเพิ่น แล้วก็ได้บักหอยปังมาพร้อม แล้วก็เป็นตาก้อยกินแซ่บๆ แต่ว่ามื้อนี้ยายสิบ่ก้อยกินดอก เพราะว่าบ่ทันได้คิดอยากกินอยู่นะ บัดนี้ยายสิพามาเบิ่งพ่อบ้านข้อย หลังจากที่เพิ่นไปหาหญ้ามาให้ลูกชายแล้ว เพิ่นมานอนเล่นโทรศัพท์ แล้วก็หายากๆ เด้โมเมนต์นี่ ปกติแล้วนี่ลาวสิบ่ค่อยมานอนเล่นโทรศัพท์แบบนี้เด้ แต่ว่ามื้อนี้จักว่าเกิดหยังขึ้นมานอนเล่นโทรศัพท์ หรือว่ามื้อแลงฝนใหญ่สิตกบ่เงื้อ